ครับเอาได้เวลาแล้วครับเนาะ
ส่งดอกแครให้
ถวายภัตตาหารหลวงปู่ครับ ถวายภัตตาหารหลวงปู่ครับ แม่ครัวกำลัง เคลียร์ <laughs> กำลังเคลียร์เตรียมพร้อม ถวายภัตตาหารพร้อมกันนะครับเด้อ มามามาครับมาถวายภัตตาหารหลวงปู่
โอ้เราพักคือกันสองจานเลยนะออกจาน ต้มกับหมูหนาน อ่อนดีละ
อ้าว อ้าว อ้าวสาธุสาธุสาธุ อืม อืมเออเออเออให้แกมานั่งทำเออแต่แกชอบโอ้ย <laughs> แกได้งานต้องหางานให้แกทำ <laughs> เออ โอ้ยได้ ได้คนคอยพัด วีดแมงแมลงวันอย่างดีเลยครับ
อะไรนะหลวงปู่ ดี
อืม
She say you are very good man. Stay temple happy not back home.
<laughs> เออ เออ
งั้นอยู่วัดเลยถ้าดีอ่ะ
เออ มาอยู่กับหลวงปู่เลยดีไหมวันนี้ เออ
อยู่กับหลวงปู่ถ้าจะผอมนะ
เออ
เพราะอยู่บ้านจะกินแค่นอน
โอ้โอ้
ไม่ได้เดินนะ
เออใช่มาเนี่ยออกกำลังกายดิหลวงปู่เดี๋ยวก็พาเดินพาเดินเลย โอ้อย่างดีเลย โอ้ยลมแรงลมแรงแล้ว ลมแรงลมแรงแล้ว อืม มันได้มีโยมมาจากโชคชัย มาจากโชคชัย มาถวายภัตตาหารหลวงปู่ด้วยในวันนี้ แดดดีลมดีวันนี้โอ้ ช่วงนี้มันจะเริ่มคล้ายๆเริ่มบ่มใบไม้เนาะ ทั้งลมทั้งแดดเนาะครับเนาะบ่มใบไม้
ลมหนาวลมหนาวมาแล้ว
<laughs> ใช่
มาแล้ว อ่อนแล้ว
อีที่นี่รายการรายการใบไม้ <laughs> จะเริ่มเหลือง
เออใบใหม่
ก็จะเริ่มเหลืองเริ่มปัดกวาดวันจะเถิดวันหนึ่งวันหนึ่งทีนี้
วันเด่นมักยมกันอยู่ช่วงนี้
ใช่
ทุกวัน
เข้าสู่ฤดูหนาว
อยู่กับใบหลวง ใบหลวงไปหลัดไหม
Today I can have chili and
เจน
อืม
จะปี how you can keep finish ฮะ
อืม อืม
Because woman start make Korean noodle for you.
I will have, I will have.
ไม่รู้ เขาจะไปวันที่ยี่สิบ นี่ ไปที่ยี่สิบหกนี่ก็ไปเลย เขายังบอกกันไม่ได้นะ ทำไมลูก ทำไม ทำไมเว้ย ไอ้นนท์ไปไหนล่ะ
โอ้ยมันขายของมันเหมือนผักเนี่ยเอามันจะเป็นขายกล้วยเป็นละไม้กล้วยมันไม่ทุกกันเลยต้องอยู่ขาย
อืม
เนื้อที่ของ ที่ปลา มุมนะ แล้วประตูโอ้ซื้อประตูมาให้ เอาไปตี ว่า อะไรเนี่ย อื้ออื้ออื้อเออ โอเคโอเค ไม่ได้มามัวที่ฝุ่นโอ้ยงานวัดงานหลวง อืมเนี่ยช่วงงานกฐิน กฐินอำเภอไปทอดอยู่กับลุงด่านเกวียนเนี่ย อำเภอทอดไปด่านเกวียนที่นี่ วันที่ วันที่สี่
พัดมีไหนกินโคน
หลายอย่างแล้วกับข้าวเราหลายอย่างนะ
เออข้างในจะได้กินคนเดียวชีวิตที่ ชีวิตจะกินด้วยนี่ มีน่ะ
กินแล้ว
อาจจะไม่กินเลย
ใส่บาตรจะถามพระว่าจะ <laughs> เนอะเนอะพี่วิน <laughs> พี่วิน
โอ้เป็นอะไรเรื่อง พี่เวียน
โอ้ยจะเขียนยังไงด้วยฝุ่นฝุ่น
โอ้ยกินข้าว
เฮ้ยไม่รู้เลยเนาะ
แล้วน้องพ่อฉันคนคอยรับกิน
ใช่ ควรจะเข้าหลวงปู่
นั่นเดี๋ยวให้น้องพ่อฉันก่อน
เอาเอาทานเอาทานใส่ก่อนถ้าต้องจะเอาจน
For the rice, maybe. The spoon big one. White.
ครับเอาสำหรับคลิปนี้แล้วนี่ก็ฝากไว้แค่นี้ฝากกดติดตามช่อง
ไหนที่ว่าใครมาที่ผมมา
ทรง ชาแนล ไว้ด้วยครับสบายดีสวัสดีครับ